คูณสิบแปดบอกเลยยังไงก็โดนว่ะยังไงก็โดนกูโอ้โหไอ้ควาย โอ้โหกูเกลือสองรอบแล้วไอ้เหี้ย ขอเสียงนะครับมา ปรบมือต้อนรับแม่วันนี้กลับมาพบกับช่องเดิมครับผมช่องอย่าให้โมโหครับผม วันนี้มาที่เดิมเลยนะอลิสลันนะวันนี้ผมมาแต่งกายด้วยชุด เจ้าหนูมอเจ้าหนูน้อยหมวกแดงนะฮะแล้วมีสัตว์เลี้ยงไหมมีไม่สัตว์เลี้ยงครับผม มาที่ อี พี สองครับมากระโดดกันต่อเลยแล้วกันนะฮะมันนี่จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผมเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเสื้อผ้า เอ่อเสื้อผ้าตัวตัวเดิมมันไม่แห้งนะผมมาเล่นเบ็ดสิบบาทนะห้าวไม่ห้าวกินข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวอ่ะเออไปเลย มันบอกให้ชี้ตรงนี้ฮะมันบอกให้ชี้แล้วก็ผมก็ชี้นะ นี่ไงบวกไปดิโดด เนี่ยโดดเก็บอย่างเงี้ยเก็บเป็นไหม พยายามอย่ามอง คูณเจ็ดคูณแปดเอาดิเอาดิ คูณสิบสี่แล้วโอ้โหแตกโคตรต่ำ สวย สวยแตกไปเรื่อยน้อง สวย สวย สวยดิสวยดิ <laughs> อันนี้มันอยู่กับเจ้าน้อยหมวกแรงฮะแต่ถ้าน้องไม่มีแรงน้องตะแคง มาเหี้ยอะไรวะ <laughs> โอ้ตามผมร่วง ไปคุยกับรากม่วงที่ใต้ต้นไม้ฮะ ทั้งไม่หมดอย่าเพิ่งอดกินนะฮะ <laughs> รู้สึกว่าจะ ลบ ไปต่อเลยหรือจะพ่อสำนีว่ามาตี เฝ้าตัดสินใจ ผมขอแค่นกเข้าตัวเดียวอ่ะทีเดียวอ่ะ นะผมไม่ขออะไรมากอ่ะผมบอกเลย อย่าให้ผมโมโหนะอย่าให้โมโหนะอย่าให้โมโหนะอย่าให้โมโหนะ อย่าให้โมโหนะตังลดเรื่อยๆทำไมก็หยุดเถอะ เออเป็นไงล่ะคือข้าคือเทพเจ้าอ่ะไม่ตกอ่ะไปต่อเลยไปต่อเลย โอ้โห รอบนี้แม่งโบนัสแม่งไม่เข้าเลย อี พี ที่แล้วเข้าเข้าไปสิบบาทแม่ง อะไรขนาดนี้วะ ไป อะไรวะเกลือจังเลยไปต่อเลยอย่า เราอย่าย่อท้อนแล้วข้ามมิตินาวไปเลย ยังไงวันนั้นต้องเข้าอยู่แล้วไปสิบบาทอะใช่ปะ แหม ชุดนำโชคเลยนะ โชคหายเลยเนี่ย นี่ไงบอกเลยว่าดอกเบี้ยต้องโดน มาแล้วครับผมวันนี้มันอยู่อยู่ที่กี่ตัวไก่นะครับผมคือตัวสีขาวๆนี่ไม่ใช่เห็นเป็นเป็ดหรือเป็นห่านนะฮะเป็นไก่ ต่อเลยละกันนะครับผม คูณหนึ่งคูณสองคูณสี่คูณสามคูณห้าคูณเจ็ดคูณสิบ สองคูณสิบสามคูณสิบสี่นี่แหละคูณสิบหกโอ้ย มันบอกให้ชี้เราไม่เราจะไปกดตามมันนะเลยไปกดตามมันอุ้ยควาย สิบหกบาทโอ้โห โอ้โหผมว่าเจ็บใจอ่ะทุกคน เจ็บใจจริง มึงคูณมาทำไมหนึ่งเนี่ยโอ้เอ้าเอาดิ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 เป็ดขึ้นสองรอบอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ ครั้งนี้แหละบอกเลยว่าไม่มีพลาด ครั้งนี้บอกเลยไม่มีพลาดครับผมขออภัยในผู้การพูดคำหยาบครับผมกับกับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยฮะ นี่ไงครั้งนี้คูณมากกว่าครั้งที่แล้วอีกโอ้โหโอ้เอ้ยแต่เขาคุ้มอยู่คูณเก้าอ่ะ ผมกดที่เดิมเออยังดีวะ โอ้โหอะไรวะให้คุณคนน้อยอ่ะทุกคนนะ <laughs> ไปต่อเลยแล้วกันนะทุนกูขึ้นมาละ ก็ดีกว่าขาดทุนนะ ครั้งนี้ผมเดินอยู่ที่ห้าร้อยเมตรนะฮะ โหเดินอย่างไวเลย ถึงพี่จะเหนื่อยแต่พี่ก็ยังไม่เปื่อยเหมือนน้อง <laughs> กระโดดไปอลิสลันนะอลิสลัน เจ้าหนูน้อยอลิส ฟุบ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 โอ้โห มันกระโดดอย่างเงี้ยเทพเกินพี่ สิบเอ็ดสิบสอง เอ้า อะไรวะเมื่อกี้มันไม่กระโดดให้ผมอ่ะ ปะตะแคท แล้วก็คุมอยู่ก็คุมอยู่ อู้ เอ้ยเราเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ นี่ไงไปดิบอกไปเรื่อยๆ ขอแค่โบนัสเข้าอีกทีนึงอ่ะบอกเลย อย่าไปหยองเว้ย นี่ไงโอ้โหพูดถึงก็มาเลยอ่ะคือคำพูดของผมมันมันสั่งมันสั่งได้นะทุกคน โอ้โหครั้งนี้ฟรีโบนัสน้อยมากนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ หกคุณหกก็เอาคุณหกก็เอา เอ้ยมันไม่ใช่นะเนี่ย คุณหกเหรอคุณหกจริงๆว่ะ ย้ำมุมบนมุมบนนี่ไงนี่ไง เอสิบสองอ่ะ ร้อยสามสิบกว่าบาทเองเว้อ บ้าบ่ไปกระโดดต่อเลยดีกว่า ข้าไม่อยู่เพื่อโอ้โหขึ้นอีกแล้ว <laughs> เป็ดขึ้นสี่รอบ แต่แม่งเอ้ยตังกูยังไม่กระเตื้องเลย เอ้ยแต่ว่าเล่นแบบสมดุลนะโอเคนะทุกคนนะนะ ไปต่อเลย รอบนี้คุณเท่าไหร่วะโอ้โหคุณสิบโอ้โห คุณสิบแปดบอกเลยยังไงก็โดนว่ะยังไงก็โดนกูโอ้โหไอ้ควาย โอ้โหกูเกลือสองรอบแล้วไอ้เหี้ย เว้ย เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้คำพูดของข้าสั่งมาขอให้เป็นเข้าอีกรอบเถอะไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย สวย สวยสวย คูณห้า ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ นั่นแหละครับผม ก็โอเค เนาะไว้เจอกันใหม่ดีกว่านะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะสนุกนะไป